สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel นะคะ ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ที่ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบเลือดนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้จริงนะคะ ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับได้รับอุบัติเหตุจากการตกบันไดนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมีอาการบ้านหมุนนะคะ เวียนหัวนะ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆ มาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ผมชื่อคุณพ่อบุรีอินุตครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบแปดปีครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อมาหาลูกสาวที่กรุงเทพ
มามาหาลูกสาว
อ๋อ ค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพ่อมีอ่ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะ
ประมาณสามวัน
สามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะอ่าก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
บ้านบ้านหมุนเดินไม่ได้นะ ครับ นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติ
ปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนที่หายไป
คืออาการเวียนหัวบ้านหายไป
หายไปใช่ไหมคะ ค่ะ ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็เป็นกล่องที่คุณพ่อทานจริงๆนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
สาม มีสามแผงสามสิบเมตร
ค่ะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ค่ะ คุณพ่อทานจริงๆนะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะเอ่อคุณพ่อประทับใจมากอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ อ่านี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กิน เค โอ นะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ เจ็ดสิบแปด ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะ หรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ บ้านหมุนนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่ สิบเมตร
ประมาณสิบเม็ดก็คือประมาณห้าวันนะคะห้าวันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะ
ประมาณสิบเมตรก็มา ห้าวัน อาการดีขึ้นมากปกติ
ก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
อืมค่ะ เห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ทำได้ตามปกติ
อืม ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ
อืม ค่ะ แล้วของสินค้าดีๆแบบนี้คุณพ่อกล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะ
ก็บอกครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เค โอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
อืมดีมากนะคะโอเควันนี้นะคะไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะคุณพ่อยังจะมาทานให้ดูด้วยนะคะเป็นการยืนยันนะคะว่าทานจริงเห็นผลจริงนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อแกะเลยนะคะแล้วทานให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะ อ่ะเนี่ยค่ะก็เป็น เอ่อ เค โอ นะคะจะเป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงครับ
เม็ดสีแดงนะคะบรรจุในแคปซูลแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะทานให้ดูเลยนะคะทานได้เลยค่ะ
แดงสีแดง
นี่นะคะวัยเจ็ดสิบแปดปีนะคะได้รับผลกระทบจากตกบันไดนะคะมีอาการหลังที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยนะคะมีการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะทาน เค โอ ไปตอนนี้นะคะได้สุขภาพกลับคืนมาและอาการบ้านหมุนหายไปแล้วใช่ไหมคะ
หายเลยครับทุกวัน
ตอนนี้นะคะคุณพ่อก็คือเดินใช้ชีวิตได้ปกติ
ทุกวันอาการปกเป็นปกติแล้วครับทำงานได้
เอา ค่ะ มั่นใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วนะคะประทับใจมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีภาวะคอเลสเตอรอลนะคะในเลือดสูงนะคะมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนนะคะก็ติดต่อมาทางเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะโทรมาตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้ท่านนะคะค่ะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ